สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทยนะคะวันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันยาตาวีมินวรณัฐฐากูลค่ะนำเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ฟังเหมือนเช่นเคยนะคะสำหรับในเรื่องแรกนะคะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับทางคณะรัฐมนตรีได้มีการอนุมัตินะคะไฟเขียววงเงิน 2,000 ล้านบาทค่ะสนับสนุนการจัดงาน Tomorrowland นะคะเป็นเทศกาลดนตรีระดับโลกในประเทศไทยค่ะโดยจะมีการจัดงานกันที่ Wisdom Valley จังหวัดชลบุรีซึ่งจะใช้เป็นสถานที่จัดงานแล้วก็ Tomorrowland ก็จะเป็นการจัดครั้งแรกในเอเชียนะคะสำหรับในเรื่องนี้นะคะคณะรัฐมนตรีมีการไฟเขียวสนับสนุนกรอบวงเงินงบประมาณ 2,000 ล้านบาทค่ะเพื่อให้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสนับสนุนการจัดงานเทศกาลดนตรีที่ชื่อว่า Tomorrowland นะคะในประเทศไทยรวมเป็นระยะเวลา 5 ปีด้วยกัน การจัดงานเทศกาลดนตรี Tomorrowland ในประเทศไทยจะเริ่มขึ้นนะคะตั้งแต่ปี 2569 ถึง 2573 รวมระยะเวลาด้วยกัน 5 ปีกรอบวงเงินงบประมาณที่ 2,000 ล้านบาทตามที่กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเสนอโดยทางกระทรวงสาธารณสุขสภาพัฒน์และ EEC ไม่ได้ขัดข้องนะคะในการสนับสนุนให้จัด Tomorrowland ในประเทศไทยโดยปีแรกค่ะขอรับการสนับสนุนงบประมาณรายจ่ายประจำปีหรือว่างบกลางอยู่ที่ 10 ล้านยูโรด้วยกันค่ะหรือคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 400 ล้านบาทส่วนในปีที่ 2 ถึงปีที่ 5 ขอตั้งงบประมาณสำหรับค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในปีต่อไปจะจัดทำแผนปฏิบัติงานแผนการใช้จ่ายงบประมาณจำนวนปีละ 10 ล้านยูโรหรือ 400 ล้านบาทต่อปีค่ะส่วนสถานที่ผู้จัดงานได้เลือกจัดงานที่ Wisdom Valley นะคะที่จังหวัดชลบุรีทั้งนี้นะคะประเทศไทยก็จะเป็นประเทศแรกในเอเชียค่ะที่ได้รับสิทธิ์ในการจัดงานดังกล่าวนี้คาดว่าน่าจะจัดปลายปี 2569 เป็นระยะเวลา 5 ปีด้วยกันซึ่งก็เป็นงานที่มีการแข่งขันกันหลายประเทศทั่วโลกค่ะที่อยากได้รับสิทธิ์นี้โดยงานเทศกาลดนตรีอิเล็กทรอนิกส์แดนซ์ระดับโลกนี้จะสร้างรายได้เข้าสู่ระบบเศรษฐกิจไทยตลอด 5 ปีนะคะรวม 12,053 ล้านบาทด้วยกันมีผู้เข้าร่วมงานทั้งสิ้น 922,500 คนแบ่งเป็นนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติอยู่ที่ 369,000 คนค่ะแล้วก็นักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะ 553,500 คนด้วยกันรายได้หลักก็จะมาจากการขายบัตรเข้างานกว่า 5,200 ล้านบาท รายได้จากสปอนเซอร์ 3,500 ล้านบาท และก็รายได้จากการขายอาหารเครื่องดื่มค่ะ 1,900 ล้านบาทด้วยกันโดยคาดว่าจำนวนผู้เข้าร่วมงานจะเพิ่มขึ้นนะคะจาก 50,000 คนในปีแรกเป็น 75,000 คนในปีสุดท้ายสำหรับการจัดงาน Tomorrowland ในประเทศไทยก็จะดำเนินการโดยบริษัท VR One World Thailand นะคะซึ่งอยู่ในระหว่างการจดจัดตั้งในประเทศไทยโดยจะมีการร่วมทุนระหว่างบริษัทไทยก็คือบริษัท One Asia Venture จำกัดนะคะซึ่งเสนอตัวเป็นผู้จัดร่วมกับบริษัท Tomorrowland International เจ้าของลิขสิทธิ์นะคะประมาณการค่าใช้จ่าย 5 ปีอยู่ที่ 8,881 ล้านบาทซึ่งเป็นการลงทุนของเอกชนเป็นหลักรัฐบาลสนับสนุนอยู่ที่ 2,000 ล้านบาทค่ะก็เป็นงานยิ่งใหญ่งานหนึ่งนะคะที่ถ้าเกิดใครเป็นคอดนตรีอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยก็จะเข้าใจแล้วก็ใฝ่ฝันที่อยากจะได้ร่วมงานสักครั้งหนึ่งค่ะก็คงไม่ได้เป็นครั้งหนึ่งแล้วนะคะเพราะว่าจะจัดที่ไทยสัก5ปีเลยก็อาจจะเป็น5ครั้ง5รอบครั้งหนึ่งก็อาจจะไปหลายๆรอบก็ได้นะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรเพราะว่าจริงๆแล้วการจัดเทศกาลต่างๆงานดนตรีต่างๆคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกนะคะแล้วก็แน่นอนดึงเม็ดเงินเข้าเมืองไทยได้เป็นจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวการค้าขายนอกเหนือจากในช่วงเทศกาลหรือว่าภายในงานแต่ว่าในเรื่องของการเข้าพักนะคะโรงแรมต่างๆแน่นอนค่ะว่าจะครึกครื้นแน่นอนพัทยาจะกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งนะคะหลังจากที่ซบเซาไปอยู่นานเหมือนกันค่ะ มาดูในเรื่องของกรมทางหลวงกันบ้างนะคะก็เตรียมที่จะเปิดให้ประชาชนทดลองใช้มอเตอร์เวย์นะคะ3สายฟรีค่ะก็คือ M81 M6 แล้วก็ M82 นะคะ24 ชั่วโมงเลยในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่จะถึงนี้นะคะแป๊บๆก็จะถึงปีใหม่แล้วนะคะอีกประมาณ3เดือนกว่าๆก็จะถึงปีใหม่แล้วค่ะ นายอภิรัชต์ชัยวงศ์น้อยอธิบดีกรมทางหลวงได้เปิดเผยนะคะว่าในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2569 ที่จะถึงนี้กรมทางหลวงค่ะเตรียมมอบของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนโดยมีแผนจะเปิดให้บริการทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหรือว่ามอเตอร์เวย์สายใหม่ 3 เส้นทางค่ะประกอบไปด้วย 1 นะคะสายมอเตอร์เวย์หมายเลข 81 ก็คือ M81 นั่นเองค่ะสายบางใหญ่กาญจนบุรีระยะทาง 96 กิโลเมตรซึ่งขณะนี้ก็มีความคืบหน้าการก่อสร้างงานโยธาแล้วเสร็จ 99.89% ด้วยกันส่วนงานระบบและงานบำรุงรักษามีความคืบหน้าอยู่ที่ 92.89% ทั้งนี้ก็จะเปิดให้ใช้บริการเต็มรูปแบบโดยไม่เก็บค่าผ่านทางนะคะคือฟรีตลอด 24 ชั่วโมงสามารถใช้ความเร็วได้นะคะคือ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายในเดือนตุลาคม 2568 นี้เข้าออกได้ 7 ด่านก็คือด่านบางใหญ่ด่านนครชัยศรีด่านนครปฐมฝั่งตะวันออกด่านนครปฐมฝั่งตะวันตกด่านท่ามะกาค่ะด่านท่าม่วงด่านกาญจนบุรีแล้วก็จะเปิดเพิ่มนะคะครบอีก1ด่านก็คือด่านศรีสะทองรวมทั้งหมด8ด่านด้วยกันตั้งแต่ช่วงเทศกาลปีใหม่ 2569 เป็นต้นไป และจะสามารถใช้ความเร็วได้ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ 2 นะคะก็คือมอเตอร์เวย์ค่ะหมายเลข 6 หรือว่า M6 สายบางปะอินนครราชสีมาระยะทาง 196 กิโลเมตร ซึ่งขณะนี้ก็มีความคืบหน้าการก่อสร้างงานโยธาแล้วเสร็จ 98.1% ค่ะ ส่วนงานระบบและงานบำรุงรักษามีความคืบหน้าอยู่ที่ 78.4% โดยในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2569 นี้ค่ะ ก็จะเปิดให้ทดลองใช้บริการฟรีตลอดทั้งเส้นทาง ซึ่งในช่วงต้นของเทศกาลปีใหม่จะเปิดให้บริการฝั่งขาออกฝั่งเดียวนะคะ ช่วงบางปะอินปากช่องระยะทาง 110 กิโลเมตร จากนั้นช่วงปากช่องนครราชสีมาระยะทาง 86 กิโลเมตร จะเปิดให้บริการทั้งสองฝั่งค่ะ ที่เปิดให้บริการแล้วในตอนนี้ เช่นเดียวกับช่วงปลายของเทศกาลปีใหม่ก็จะเปิดให้บริการฝั่งขากลับฝั่งเดียวนะคะ ช่วงปากช่องบางปะอินค่ะ 3 นะคะก็คือมอเตอร์เวย์หมายเลข 82 หรือว่า M82 สายบางขุนเทียนบ้านแพ้วค่ะ ระยะทาง 24.7 กิโลเมตร ขณะนี้มีความคืบหน้าการก่อสร้างงานโยธาแล้วเสร็จ 91.13% คาดว่าจะแล้วเสร็จภายในปี 2568 ค่ะ ซึ่งเป็นไปตามแผนปิดตำนานการก่อสร้างถนนพระราม 2 และจะเปิดให้บริการในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2569 ส่วนงานระบบและก็งานบำรุงรักษานั้นขณะนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาร่างเอกสารสำหรับการคัดเลือกเอกชนนะคะ หรือว่า RFP ของคณะกรรมการตามมาตรา 36 คาดการณ์ว่าจะประกาศเชิญชวนในปลายปี 2568 และได้ผู้ชนะการประกวดราคาช่วงต้นปี 2569 จากนั้นก็จะเริ่มดำเนินการก่อสร้าง ใช้ระยะเวลาการก่อสร้าง 2 ปี แล้วเสร็จในปี 2571 ค่ะ ในส่วนของการเชื่อมต่อนะคะ โครงข่ายคมนาคมระหว่างโครงการพิเศษสายพระราม 3 ดาวคะนอง วงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครด้านตะวันตกสัญญาที่ 1 ของการทางพิเศษแห่งประเทศไทยเชื่อมต่อกับโครงการก่อสร้างยกระดับบนทางหลวงหมายเลข 35 ถนนพระราม 2 ช่วงทางแยกต่างระดับบางขุนเทียนเอกชัยมอเตอร์เวย์ M32 หรือบริเวณมหาชัยเมืองใหม่ระยะทางประมาณ 10 กิโลเมตร คาดว่าจะแล้วเสร็จภายในเดือนกันยายนนี้แหละค่ะ แล้วก็จะเปิดใช้ได้นะคะในช่วงกลางเดือนตุลาคมนี้ค่ะสำหรับโครงการที่พักริมทางนะคะ หรือว่า Rest Area ของมอเตอร์เวย์ M81 นั้นนะคะ ปัจจุบันอยู่ระหว่างคณะกรรมการมาตรา 36 คัดเลือกพิจารณาร่าง RFP คาดการณ์ว่าจะดำเนินการก่อสร้างภายในปี 2569 ถึง 2570 โดยจะเปิดบริการสิ่งอำนวยความสะดวกขั้นพื้นฐานนะคะในปี 2570 ค่ะ แล้วก็จะเปิดบริการเต็มรูปแบบนะคะในปี 2571 ขณะที่ Rest Area Motorway M6 นั้นอยู่ระหว่างการปรับเงื่อนไขให้มีความยืดหยุ่นและสอดคล้องกับปริมาณการจราจรที่กำหนด ซึ่งเตรียมเสนอให้คณะกรรมการนโยบายการร่วมทุนระหว่างรัฐและเอกชนบอร์ด PPP พิจารณาอนุมัตินะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการอื่นต่อไปค่ะ ด้านนายสุวิชาญนะคะ ผู้อำนวยการกองทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองได้กล่าวค่ะว่า ส่วนโครงการก่อสร้างมอเตอร์เวย์หมายเลข 5 หรือว่า M5 ส่วนต่อขยายทางยกระดับอุตราภิมุขสายรังสิตบางปะอิน ระยะทาง 22 กิโลเมตร และโครงการก่อสร้างมอเตอร์เวย์ M9 สายบางขุนเทียนบางบัวทองระยะทาง 35.8 กิโลเมตรนั้น ขณะนี้ก็อยู่ระหว่างคณะกรรมการมาตรา 36 คัดเลือกพิจารณาร่าง RFP นะคะ คาดการณ์ว่าจะประกาศเชิญชวนเอกชนเริ่มลงทุนได้ในช่วงต้นปี 2569 ขณะที่มอเตอร์เวย์หมายเลข 8 หรือ M8 สายนครปฐมปากท่อชะอำ ระยะที่ 1 นะคะ ช่วงนครปฐมปากท่อ ระยะทาง 61 กิโลเมตร อยู่ระหว่างเตรียมเสนอคณะรัฐมนตรีพิจารณาอนุมัติโครงการอยู่ค่ะ เห็นได้ว่านะคะ การก่อสร้างการคมนาคมต่างๆของไทยนั้นก็เป็นไปอย่างราบรื่น แล้วก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีแล้วก็ใกล้แล้วเสร็จหลายๆสายด้วยกันนะคะ ถ้าเมื่อเสร็จแล้วก็จะครอบคลุมแล้วก็เดินทางสะดวกมากขึ้น ถนนหนทางมีให้เลือกมากสายขึ้นนะคะ การเดินทางกลับบ้านของหลายๆคนหรือว่าจะไปท่องเที่ยวเนี่ยก็จะได้มีทางเลือกมากขึ้น แล้วก็ประหยัดเวลาด้วยที่สำคัญเลยค่ะ มาปิดท้ายกันนะคะในเรื่องของกรมสรรพากรค่ะ ประกาศเปิดใช้ระบบใหม่นะคะ เรียกว่า DVAT นะคะ and SBT ค่ะ เริ่มใช้กันมาตั้งแต่วันที่ 1 กันยายนที่ผ่านมานี้นะคะ เขาบอกว่าพลิกโฉมการให้บริการภาษีมูลค่าเพิ่ม และภาษีธุรกิจเฉพาะให้เป็นดิจิทัลอย่างเต็มรูปแบบค่ะ นายปิ่นสายสุรสวดีนะคะ อธิบดีกรมสรรพากรได้เปิดเผยว่ากรมสรรพากรค่ะเตรียมเปิดให้บริการระบบ DVAT and SBT ในวันที่ 1 กันยายน 2568 ที่ผ่านมานี้ค่ะ เพื่อยกระดับการให้บริการด้านภาษีมูลค่าเพิ่ม และภาษีธุรกิจเฉพาะ มุ่งเน้นแนวคิด Taxpayer Centric นะคะ หรือการให้ผู้เสียภาษีเป็นศูนย์กลางค่ะ พร้อมพัฒนารูปแบบบริการดิจิทัลแบบ end to end นะคะ ครอบคลุมทุกกระบวนการทำให้สามารถดำเนินการได้ง่าย สะดวก รวดเร็ว ทันสมัย และปลอดภัยอย่างแน่นอนค่ะ ระบบ DVAT and SBT นี้นะคะ ได้นำแนวคิด Design Thinking และก็ Agile Methodology นะคะ มาใช้ในการพัฒนา เพื่อให้ระบบมีความยืดหยุ่น สามารถแก้ไขปัญหาได้ แล้วก็ตอบสนองความต้องการของผู้ใช้บริการได้อย่างตรงจุดนั่นเองค่ะโดยให้ความสำคัญนะคะกับ UX UI User Experience และก็ User Interface ค่ะ เพื่อให้ระบบใช้งานได้อย่างง่าย แล้วก็ลดความซับซ้อน ระบบ DVAT and SBT นี้จะช่วยอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้เสียภาษี สามารถทำธุรกรรมต่างๆได้ด้วยตนเองแบบ anywhere anytime any device ค่ะ ซึ่งก็จะช่วยประหยัดระยะเวลาและก็ทรัพยากรได้อย่างมากเลย โดยกล่าวเพิ่มเติมนะคะว่าระบบ DVAT and SBT นี้จะช่วยอำนวยความสะดวกในการใช้บริการต่างๆ เกี่ยวกับภาษีมูลค่าเพิ่ม และภาษีธุรกิจเฉพาะได้ด้วยระบบ Anywhere Anytime Any Device ค่ะ ทำให้ประหยัดเวลาและทรัพยากรสะท้อนถึงความมุ่งมั่นของกรมสรรพากร ในการก้าวสู่ยุคดิจิทัลได้อย่างเต็มรูปแบบค่ะ เพิ่มประสิทธิภาพในการบริการจัดเก็บภาษี ระบบ DVAT and SBT นี้ไม่เพียงแต่เป็นก้าวสำคัญของกรมสรรพากรในการยกระดับการให้บริการเท่านั้น แต่ยังแสดงถึงความมุ่งมั่นที่จะสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับผู้ประกอบการ และเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนร่วมในการดำเนินงานอีกด้วยนะคะ ก็เป็นการนำเอาเทคโนโลยีมาใช้นะคะในเรื่องของการทำงานต่างๆ โดยเฉพาะระบบสรรพากร จะเห็นได้ว่าภาษีต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา หรือว่าจะเป็นภาษีอย่างสรรพากรอย่างนี้ หรือว่าศุลกากรทุกอย่างตอนนี้มีการพัฒนาระบบของตัวเองอยู่เสมอ แล้วก็มีการพัฒนาให้เชื่อมโยงกันด้วย การทำภาษีการจัดเก็บภาษีของประเทศก็จะได้ทำได้ดียิ่งขึ้น แล้วก็มีข้อมูลที่เชื่อมโยงกันนะคะ ทำให้ตรวจสอบได้อย่างง่ายดายนั่นเองค่ะเอาละค่ะหมดเวลาของรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทยแล้วนะคะ ดิฉันยาตาวีมินวรณัฐฐากูลลาคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
กองบัญชาการกองทัพไทย เปิดรับสมัครทหารกองเกิน เข้ารับราชการเป็นทหารกองประจำการโดยวิธีร้องขอ ประจำปี 2569 จำนวน 550 อัตรา สมัครได้ตั้งแต่วันที่ 1 กันยายน 2568 ถึง 25 มกราคม 2569 ทางเว็บไซต์ rcm.rta.mi.th โอกาสบรรจุเป็นนายทหารประทวน สังกัดกองบัญชาการกองทัพไทยมาถึงแล้ว นี่คือจุดเริ่มต้นที่สำคัญสู่เส้นทางทหารอาชีพ